โกดัง13 หลังไมค์ตอนที่หนึ่ง
สวัสดีครับน้าอ้วน
อ้าวสวัสดีสวัสดีว่ายังไงกัน
อืมสบายดีไหมอ่ะ
โอ้ไม่ค่อยสบายหรอกช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์
อือหือน้าอ้วนทำอะไรอยู่อะเนี่ย
เออ ซักผ้าอยู่เห็นไหมเนี่ยกะละมังซักผ้าเหลือล้างอีกสามน้ำก็เสร็จแล้วไอ้บ้านี่มันแก้วกาแฟกินกาแฟอยู่
อืม เออผมคิดถึงโกดังสามว่ะ
ทำไมไม่ไปหาเขา
ไปหาที่ไหนเล่า
จะไปยากอะไรนั่งมอเตอร์ไซค์วินไปหมอชิดนะซื้อตั๋วให้เรียบร้อยนั่งไปแปดชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อืม อืม อืมโอ้โหโกดังสิบสามนะไม่ใช่ศรีสะเกษ
คุณจะไปทำไมศรีสะเกษ
ไปหาเนนคำมั่ง
พบกับพวกเราสองคนได้ครับเร็วๆนี้กับรายการโกดัง13ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ทุกค่ำคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เที่ยงคืนตรง
กับรูปแบบรายการใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนทำให้คุณขนลุกขนชันเสือสยองคลองแสนแสบกันเลยทีเดียวเชียว
และอย่าลืมนะครับว่าความกลัวเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญ
เป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญ